อีโซนี่เล็กลอยสิใจดอกไม้ยากเจอเขาไปเสียบ
ให้เบิ่งใบสีก่อนกลับสวัสดีพี่น้องป้องไปเบิร์สุขุสุคนพี่น้อง
เอามาแค่นี้เนี่ย
โอ้ยคอยบอกว่าเส้นละ15 ดอก
แล้วโตกันหนักเอาเลย แล้วโตกันหนักโค้งแล้วก็หูดหนักโค้งแล้วก็หูดหรอบ้า
พูดมันสิพอบ่ได้เขาจะเอาได้มาหมัดไปแล้วนี่เขาก็เหลือส้มมันไม่หมัดน้ำเน่ ได้คำสั่ง
อะไรกันก็วีแล้ว เจ๊อย่าวี
มันเป็น character
บ่มีอย่างพี่น้องมื่อนี้ไม่พาขวัญเห็นน้องสาว รวมโตกับเทยคุณเบิ่งแต่ละนางเนี่ยคุณ เป็นบอ สวัสดีเดี๋ยวกับลูกสาว หันหน้าไปไอ้
พี่ถ่ายมาหากูพี่กระเทยตัวใหญ่
มีตัวแม่
หันมาบอกกองกันเลย
อันนี้แหละเขาเอิ้นว่า ให้เบิ่งพาขวัญยังงามบ่
ในเบิ่งแล้วแต่บ่ฮู้ว่าสิว่าจังได
พาขวัญงานแต่งพี่น้องเบ้าโบราณจ้า แหม
เขาที่ถึงวีอีกแล้วเขาต้องให้กับคนสิบห้า เขาสายกันเขามากระบวนการ
คลิปปีลายค่ะพี่น้องเออบ่ได้อยู่บ้านหลายปีมันมาอีกทีก็เลยออกแม่แพร่1,030 40นางปะนะ
ตรงไหน
สุขีมันกับเทยควายดับมือแพร หน้าแหล่ๆคือแง่กับปองกัน
เป็นได้แบบไปโอ้ยนะเขาเนาะ
แต่เขาไม่ว่าอะไร
ก็เป็นกระเทยกัน
เขาเป็นผู้หญิง
ใส่แว่นนั่นก็แม่นเด้อครับ
แต่แม่นนะก็แม่นนะครับ อันนี้กระเทยแต่งเพศเหรอพี่น้อง
เฮ็ดมาโดดแล้ว
แม่โป้มันอยู่นี่เด้อค่ะ
ก็หมออย่างหมอป่า
เออหมอป่าอยู่นี่เด้อค่ะ
อย่า
รวม ก็รวมน้ำชุดนี่เลย
ว่าดำเน่คนไทยก็ได้
เอา
เอาอันนี้ว้าว
เออ มีหน้าที่ถ่าย
คุณนะ บ่มีอย่างพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมือหลายเว้นแล้วพี่น้องเนาะ บ่ฮู้สิถ่ายอย่างแต่ก็บ่ได้มีเวลาพร้อมเนาะวุ่นวายเนาะพี่น้อง
มันก็ใช้ได้ถูกแม่
มันขี้เหนียวเด้อ
คิดว่าตอนลง
อันนี้ล่ะอันนี้คืออย่างนี้
อันนี้คือพานใส่ทองค่ะสินสอดทอง10 บาท สินสอด200,000นะคะ
ครับ
โอ้ยเตอ
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นพานขันหมากฉันยังโมแต่งเลยจ้า
ต้องสีสด
งานบอกพี่น้องกระเทยนครพนม หลายค่ะ ในประเทศไทยแยกนครพนมอยู่หลายกว่าหมู่ ไอ้เสียงเพลงที่เขาบอก เป็นลิขสิทธิ์ได้
เขาก็เอาอื่นมาใส่
ถ้าก็ไปหาให้เขาเนี่ยจะเปิด
บุมีใบบักคามบุมีผักติ้วแค่นี้นะ อีบักอีฮันอีบักแซมมาให้
สต็อปก่อนได้ไหม น้องมากินแกงให้กินยามเด้อจ้าแซ่บแซ่บ
เฮาอยู่บ้านเนาะเอาเข้าตู้เย็นไว้
แกงให้ดินด้วยอยู่ว่า
นะบ่มีบัดนี้ โอ้ย ลงไปเดี๋ยวเมียกิน
อ่าน
ลงได้หมด
กินคือกับ
ไม่ไหว ก็กินก็ขาดวะ
อันนี้ครับ
เต้าเจ๊งห้วยมาอย่างน้อยเดี๋ยวเนียนกินนะ ลูกห้วย
เก๊กฮวย บ่แม่เขา เก๊กฮวยอยู่ใส่
เจ๊งห้วยขวดนึง
ทางโลกบ่ได้เลย โอเลี้ยงโอเลี้ยง
ฮะ
โอเลี้ยง
เก๊กฮวยขวดสีเขียวนะ
โอ้ยนั่นนี่บอกเลยว่า
เก๊กไม้ที่มันเป็นลังเป็นลังกันน่ะ
เก๊กฮวยขวดสีเขียว ขวดสีเขียว
เนี่ย ที่มันเป็นลังเป็นลังกันน่ะ
โอ้ยน้ำสีเหลืองนั่น
น้ำสีเหลืองแล้วขวดสีเขียว
เออขวดเป็นสีเขียวน้ำสีเหลืองที่มันเป็นลัง
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อแกงให้ดีปีนึงก็ไม่ได้กินเท่านึงเด้อป้าขวัญยังบ่แล้วกินก่อนมือแห้ง
เกือบเสร็จละเกือบเสร็จละ
ฮะ อัปเดตเรื่องไงเนี่ย
ไอ้ยิ้มเลย
ไม่ใช่เลย เอาหมูไปดิไป กินแกงเห็ดไหมอ่ะปาก
ไม่ชอบกิน
กินเป็นไหม
ไม่ชอบ
ไอ้เบิ่งบรรยากาศ
ไม่เมา
เอามีนางงามป้อม
กระโถนมานี่กระโถน
เสื้อสีอะไรเนี่ยเสื้อสีอะไรเนี่ย สีอะไรมา
แก้วอยู่ข้างหลังเอาแก้วเนี่ย
นะบ้องถังมา คุยเรื่องอ่ะ
พี่น้อง เดี๋ยวมันแรกเขาจะมาอัปเดตให้เบิ่งใบอีกเนาะนึงเนาะ
โอ้ย
ไปคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้องามบ่งามก็ได้
คืนนี้ก็เมา
จนเริ่มจนดื่มสองมือสาม
เมียไม่นอนกอดผัวจะเมียนก่อนเราค่อยยกออกมานะแต่ว่าโอ้เลยหนีมานอนเนาะ
ถ้ายายเรามาเราไปนะ นอนก่อน
สนั่นสั่นเซลพี่น้องจะเสียงใครเป็นเสียงใครหลายคนหลายว่า ที่เสียงบบูไออยู่ไกล
ตลอดทุกคลิปได้ยินค่ะว่าจะคอมเมนต์อยู่
โอ้ผมเร่งขนาดเลยเสียงนะ
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ไป
พี่น้องปองไป
ไปต่อเด้อ
บ๊ายบายค่ะ
สู้ขี่มันกระเทยควายนับมือเพลงหน้าละแหล่ขึ้นไงปอง
เขามาแล่เด้อคุณมือนี่
ไปแล้ว
หลายคน
หมดแล้วเด็กน้อยขึ้นมา โอ้ยสเปซสิบทแค่นี้หรอ